กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทยฟุตบอลนิวนะครับก็จบลงไปแล้วในศึกเจลีกนะครับคู่ระหว่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเอาชนะนาโกย่าแกมปัสเอฟไป2-0นะครับซึ่งท่านผู้ชมก็คงจะได้ชมเกมการถ่ายทอดสดที่สยามกีฬาสปอร์ตนะครับโดยในเกมนี้นะครับเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนักเตะทีมชาติไทยของพวกเราก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมที่2ของเกมนี้โดยทางสื่อของญี่ปุ่นนะครับตัดเกรดออกมาเนี่ยโอ้โหเล่นดีเล่นสุดยอดจริงๆนะฮะโดยธีราทรได้คะแนนไป 7.9 คะแนนนะฮะเรียกได้ว่าเล่นดีจริงๆในแมตช์นี้นะครับโดยบอลเท้าสู่เท้าบอลเปิดของเจ้าอุ้มเนี่ยแสดงให้เห็นถึงคลาสของฟุตบอลนะครับยอดเยี่ยมจริงๆแต่น่าเสียดายนะครับที่ธีราทรบุญมาทันนะครับไปโดนใบแดงในนาทีที่ 93 นะครับหลังจากไปตัดเกมนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ต้องทำเพื่อทีมนะฮะ โดยในเกมนี้นะครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเหนือกว่าทุกอย่างโดยสามารถเจาะประตูนาโกย่าแกมปัสเอได้นะครับตั้งแต่ครึ่งแรก2 เม็ดนะครับโดยนาทีที่ 13 เป็นการแอสซิสต์ของธีราทรบุญมาทันนะครับแอสซิสต์ให้กับเคนยูซูกิโมโตะก็มงเข้าไปนะครับส่วนลูกที่2ที่มาย้ำชัยชนะเป็นลูกจุดโทษนะครับก็เป็นมาร์กอสจูเนียร์ซัดจุดโทษเข้าไปในนาทีที่ 33 แต่ว่าในจุดเริ่มต้นในการได้จุดโทษนั้นนะครับเป็นธีราทรนะฮะเป็นนักเตะที่ขยันเนี่ยไปไล่กรวดหรือว่าไล่วิ่ง pressing ไปเอาบอลกลับคืนมาและทำให้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสได้เล่นเกมบุกแล้วก็เป็นที่มาของการได้จุดโทษนะครับส่วนในเกมนี้นะครับเราไปดูกันหน่อยว่าธีราทรบุญมาทันนั้นนะครับทำอะไรไว้ในเกมนี้นะฮะทำไมสื่อของญี่ปุ่นนั้นเขาถึงต่างยกย่องโดยให้คะแนนความสามารถมาถึง 7.9 คะแนนนะครับโดยสิ่งแรกนะครับที่แอดมินได้เห็นนะฮะก็คือลูกเปิดทางริมเส้นมีความแม่นยำน่ากลัวนะครับได้เปิดบอลทางกราบซ้ายสนุกเท้าเลยนะฮะในเกมนี้โดยเฉพาะครึ่งแรกนะครับมีโอกาสโยนครอสสวยๆหลายครั้งเลยทีเดียว สิ่งที่2นะครับบอลสั้นยาวของอุ้มค่อนข้างแม่นยำและได้ลุ้นตลอดเวลาเมื่อบอลอยู่ในเท้าของเขานะฮะเรียกว่าเปิดบอลจากเท้าสู่เท้าเนี่ยค่อนข้างแม่นยำนะครับเดี๋ยวดูจากสถิติว่ามีความแม่นยำกี่เปอร์เซ็นต์ สิ่งที่3นะครับนั่นก็คือการเล่น pressing เร็วบีบพื้นที่แล้วก็พื้นที่ที่เขารับผิดชอบทางด้านกราบซ้ายได้อย่างลงตัวทั้งเกมรุกและเกมรับวันนี้โชว์ฟอร์มพระเอกเลยนะฮะโดยเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยเล่นเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมดองต้องใช้คำว่าอย่างนั้นในส่วนของครึ่งหลังอาจจะมีบางที่หลุดไปนะครับที่โดนใบแดงแต่ว่าอันนั้นมันก็ต้องทำเพื่อทีมนะครับโดดเด่นเรื่องของการเปิดบอลมากที่สุดด้วยนะครับหนังสือญี่ปุ่นเนี่ยก็ยกย่องเลยว่าเปิดบอลโคตรแม่นนะฮะทางด้านกราบซ้ายนะได้ลุ้นตลอดเลยส่วนสิ่งที่4นะฮะนั่นก็คือการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมในเกมนี้ค่อนข้างเข้าขารู้ใจลงตัวโดยเฉพาะกับมาร์กอสจูเนียร์ที่เป็นนักเตะชาวบราซิลนะครับมีชิ่ง 1-2 ให้เห็นนะฮะแล้วก็ความเข้าใจกันและกันรู้ขารู้ใจจริงๆนะฮะธีราทรบุญมาทันทางด้านกราบซ้าย ส่วนสิ่งสุดท้ายนะครับสิ่งที่ 5 ก็คือความขยันและความเก๋าความทุ่มเท ในเกมนี้เจ้าอุ้มวิ่งไม่มีเหน็ดเหนื่อยจริงๆอายุ 31 ปีแล้วนะครับโชว์คลาสฟุตบอลให้เห็นเลยนะฮะโอ้โหต้องชื่นชมยกย่องจริงๆนะครับและแฟนฟุตบอลนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรในเกมนี้นะครับเจ้าอุ้มเล่นดีจริงๆนะฮะถ้าหากใครได้ดูเกมนี้จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและก็ได้คะแนนความสามารถจากสื่อของญี่ปุ่นไป 7.9 คะแนนนะครับท่านผู้ชม เรามาดูสถิติหลังเกมนี้กันหน่อยนะครับโอกาสยิงประตูทั้งหมดนะครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสโอกาสยิงประตูทั้งหมด 12 ครั้งตรงกรอบ 4 ครั้งนะครับส่วนนาโกย่าแกมปัสเอนะครับยิงทั้งหมด 9 ครั้งตรงกรอบ 5 ครั้งเปอร์เซ็นต์การเข้ากรอบบอลนะครับมารินอส 62% นาโกย่า 38 นะครับการส่งบอลทั้งเกมมารินอส 579 นาโกย่า 365 ความแม่นยำในการส่งบอลมารินอส 86 นาโกย่า 75 ฟาวล์นะครับมารินอส 20 นาโกย่า 15 ใบเหลืองมารินอส 1 นาโกย่า 2 ใบแดงธีราทรบุญมาทันของพวกเรานะครับโดนใบแดงในนาทีที่ 92 นะครับทำให้มารินอสมีใบแดงไป 1 นะครับส่วนนาโกย่าไม่มีล้ำหน้านะครับมารินอส 2 นาโกย่า 6 เตะมุมนะครับมารินอส 4 นาโกย่า 4 เท่ากันนะครับเราไปสรุปตารางคะแนนเจลีกแบบเรียลไทม์ล่าสุดกันเลยนะครับอันดับที่ 1 ก็ยังคงเป็นคาวาซากิฟรอนตาเร่นะครับโดยแข่งไป 23 นัดเก็บไปถึง 61 แต้มนะครับยังไม่แพ้ใครเลยในฤดูกาลนี้นะฮะโอ้โหโหดจริงๆส่วนทีมของเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับนั่นก็คือโยโกฮาม่าเอฟมารินอสตามมานะครับตอนนี้แข่งไป 23 เกมมีอยู่ 53 แต้มส่วนอันดับที่ 3 เป็นซากันโทสุแข่งไป 23 เกมมี 41 แต้มนะครับอันดับที่ 4 เวสเซลโกเบแข่งไป 23 เกมมี 41 แต้มนะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างห่างนะฮะตอนนี้เนี่ยแต้มคือแข่งเท่ากันไปหมดละโดยคาวาซากิฟรอนตาเร่ฤดูกาลนี้มาค่อนข้างโหดจริงๆนะฮะยังไม่แพ้ใครนะครับแต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่จะเบียดแย่งแชมป์กันนะครับก็ติดตามกันยาวๆนะครับสำหรับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสของธีราทรบุญมาทันนะครับในส่วนของเจธนาทิพย์นะฮะนั่นก็คือคอนซาโดเรซัปโปโรนั้นอยู่กลางตารางอันดับที่ 9 นะครับและแฟนฟุตบอลนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรในเกมนี้พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ
Getting hype when I aim up. Elevating that game up. Stepping up to the cop.